ธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ก็ได้ทรงแสดงเพื่อให้ผู้ฟังได้หูได้เห็น ในสิ่งที่พึงหูพึงเห็นได้ และกับพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงมีเหตุอันผู้ฟังอาจติตรองตามให้มันเห็นจริงได้เนี่ยพระพุทธองค์นี่ทรงแสดงธรรมอันเป็นจริงเอิ่นว่ามีปาฏิหาริย์ญาติโยมคำสอนของพระพุทธเจ้าอนุสาสนีปาฏิหาริย์เป็นว่าผู้ฟังผู้ปฏิบัติย่อมได้รับผลจริงตามสมควรแก่ความประพฤติปฏิบัติ และที่สำคัญก็คือกำจัดข้าศึกคือกิเลสได้ นำให้เกิดความสุขได้การปฏิบัติทั้งสิ้นนั้นมันก็เนื่องมาด้วยจิตใจนี่ล่ะเป็นข้อสำคัญเนาะบุคคลทุกคนผู้เกิดมาย่อมมีจิตใจคู่กันมากับร่างกาย แต่คือมีกายกับจิตใจคู่กันอยู่ประกอบกันอยู่ถ้าแม้นว่าบ่มีจิตใจกายนี่มันก็เกิดมาบ่ได้ และแม้เกิดมาแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่บ่ได้ แต่ว่าถ้าบ่มีร่างกายจิตใจก็บ่มีที่อาศัย จิตใจจึงปรากฏให้รู้ว่ามีอยู่บ่ได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสุภสุคนเอ้ยร่างกายและก็จิตใจเนี่ยมันต้องอาศัยกันประกอบกันอยู่เนี่ย แล้วก็มันก็มีคำที่พวกเฮาได้ยินได้ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นว่ามาโดนมานานเนาะ บอกว่าจิตใจคือจังกับเป็นนายกายคือจังกับเป็นบ่าวหรือว่าผู้รับใช้ ย้อนว่ากายสิประกอบกระทำอีหยังก็โดยที่จิตใจเป็นผู้สั่งร่างกายจึงเป็นผู้รับคำสั่งประกอบกระทำ ปรากฏเป็นกรรมคือการกระทำต่างๆหมายถึงว่าเป็นนายในด้านที่ให้สำเร็จเป็นกรรมก็คือการประกอบกระทำต่างๆ แม้เรื่องทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นในใจ อย่างที่เป็นเอิ่นว่ามโนมโนเนี่ยล่ะอายตนะ คือจิตคือใจมนายตนะอายตนะคือใจเนี่ยล่ะ อายตนะคือธรรมะคือเรื่องราวต่างๆจังซี่ล่ะเนาะ มนายตนะกับธรรมายตนะนี่ล่ะมันเนื่องถึงการใจยังเป็นใหญ่เป็นประธานจังซั่นเด้ ยาคู่เป็นเอามาเทศเอามาสอนพวกเฮาเห็นบ่เวลาเพิ่นเว้าเรื่องจิตเรื่องใจยามใดบ่มียาคู่รูปใดได้บ่อ้างคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะเพิ่นก็สิบอกมโนปุปปังกัมมาธัมมามโนเสตามโนมายามนาสาเจปตุเตนะปาสติวากโลติวาตโตนั่งทุกขมันเวติ จักกังวะวะหะโตปะทังพุ่นน่ะเพิ่นสิเว้าสิว่าเห็นบ่ล่ะเอ้มีพระบาลีรับรองธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จด้วยใจถ้าบุคคลมีใจให้แล้วสิเว้าแก่ตามสิเฮ็ดสิทำแก่ตามความทุกข์ก็ย่อมติดตามบุคคลนั้น ย้อนว่าการเว้าการเฮ็ดการทำอันให้นั้น คือจังกับล้อมันติดตามห้อยเต้าของโคซึ่งลากเวียนไปจังไดกะจังสั้น และก็เพิ่นจะตรัสไว้ตรงกันข้ามอีก บอกว่านี่ล่ะ มโนปุปปังกมาสัมมามโนเศรษฐามโนมยามนาสาเจปสันเนนะภาสติวากะโลติวาตาโตนั่งสุขมันเวติฉายาวะอนุปายินีเป็นว่าเห็นบ่ล่ะถ้าบุคคลมีใจดีแล้วผ่องใสแล้วสิเว้าสิเฮ็ดสิทำก็ตามความสุขมันก็ย่อมติดตามบุคคลนั้นย้อนการเว้าการเฮ็ดการทำที่ดีอันนั้น คือจังกับเงาที่บ่ละโตเห็นบ่นี่ล่ะมันเข้ากับที่เว้าสู่ฟังเนี่ยที่บอกว่านักปราชญ์บัณฑิตเพิ่นเว้าเนาะบุญบาปนี่เป็นครูคือเงาเงากับไปตามเฮาสู่วันบ่มีเว้นนั่นล่ะญาติโยมสุโขโสควันเห็นบ่ล่ะจึงว่าเรื่องของจิตของใจเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ จิตเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเนี่ยล่ะมนะมโนเนี่ยล่ะคือใจใจมันเป็นประธานโดยที่ใจมันเป็นอายตนะภายใน ก็คือ สิ่งที่มันเป็นคู่กับอายตนะภายนอกและก็ธรรมะที่เป็นอายตนะภายนอกโดยตรงก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในใจนั่นล่ะเป็นเรื่องที่ใจเกิดตาเป็นเรื่องที่ดีมันก็เป็นกุศลธรรมแม่นบ่ ถ้าเป็นเรื่องที่บ่ดีก็เป็นอกุศลธรรมถ้าเป็นเรื่องที่เป็นกลางๆเพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นอัพยากตธรรมนี่ล่ะเห็นบ่ล่ะถ้ามันเป็นกลางๆอัปยากฤตอัปยากฤตหรือว่าอัปยากตธรรมเนี่ยแต่ละมันเป็นอัปยากตธรรมเนาะธรรมะอันเป็นกลางๆแต่ว่าในด้านปฏิบัติโดยทั่วไปนั่น เพิ่นมักยกแสดงขึ้นเพียงกุศลธรรมและกะอกุศลธรรมเท่านั้น นี่แหละอย่างที่เว้าที่ว่านี่แหละญาติโยม และกะสิเป็นกุศลธรรมและอกุศลธรรมนั่นมันก็เนื่องมาจากใจที่ให้ หรือว่าใจที่ดีอันตรงกันข้าม ใจที่ดีหรือว่าใจให้นั่นมันก็เนื่องมาจากจิตนี่แหละ ดังที่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าบอกว่าทุกอย่างมันร่วมกันเอิ้นว่าจิตใจแม่นบ่จิตใจนี่มันเป็นสิ่งที่สุโภโสคนมีอยู่ดังที่ได้เว้าและก็ทุกคนก็ย่อมรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีจิตมีใจโดยรู้จากความรู้และกับความคิดต่างๆ เพราะว่าความรู้และกับความคิดต่างๆที่มีในบุคคลนี้เป็นธรรมศาสตร์ของจิตใจ ดังที่มีพระ พุทธภาษิตที่รับรองไว้นะญาติโยมเพิ่นบอกว่าวิญญาณธาตุคือธาตุรู้ธาตุรู้เนี่ยมันเป็นธาตุของจิตใจเป็นธรรมศาสตร์ของจิตใจแม่นบ่ และก็คำว่าจิตนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าแปลว่าคิดก็ได้หรือว่าเก็บสั่งสมแปลว่าวิจิตรเออหรือว่ามีลักษณะต่างๆเออที่มันวิจิตรอย่างนั้นนะ คำว่าวิจิตรเนี่ยแหละญาติโยมสมบูรณ์โสกันในภาษาไทยเฮาเนี่ยวิจิตรนี่คือความงดงามวิจิตรพิสดารเนี่ยนะแต่ว่าส่วนที่เป็นความหมายของจิตใจเนี่ยมันจะใกล้กับ วิจิตรพิสดาร ก็คืออีหยังอ่ะมันมีต่างๆคือมีลักษณะต่างๆและก็สิเป็นวิจิตรงดงามก็ได้ สิเป็นวิจิตรแบบบ่งดงามก็ได้ก็คือมันน่าเกลียดหรือว่าน่ารังเกียจมันก็ได้ทั้งสองด้าน ก็คือว่าถ้าเป็นจิตใจที่ดีกับวิจิตรงดงามคิดดีไปต่างๆทั้งในด้านการเว้าการจาทั้งในด้านการเฮ็ดการทำและก็แม้แต่ในการ คิดการอ่านต่างๆมันก็เป็นเรื่องนั่นเรื่องนี้ที่มันวิจิตรงดงามแม่นบ่แต่ว่าถ้าว่ามันเป็นจิตร้ายเด้แบบนี้ถ้ามันเป็นจิตร้ายแม่นบ่มันก็เป็นวิจิตรแบบบ่งดงามมันน่าเกลียดน่ารังเกียจอย่างนั้นล่ะเป็นตาขี้เดียจอย่างนั้นนะเพราะว่าสิเกิดไล่เว้าไล่ตั้มไล่ไปต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างนี่ก็คือความหมายนี่แหละที่มันเป็นความหมายของคำว่าจิตเนี่ยแหละครับจิตตะจิตเนี่ยแหละก็คือคิดสั่งสมเก็บอย่างนั้นล่ะแล้วก็มันวิจิตรหลากหลายมีลักษณะต่างๆแต่ละที่เพิ่งเห็นได้ว่าความคิดที่สุปุโสคอนคิด ซึ่งเรื่องนั่นเรื่องนี้อันนี้มันก็คือความคิดแม่นบ่ญาติโยมจิตมันก็ย่อมมีหน้าที่คิดนะสั่งสมหรือว่าเก็บก็คือว่าเมื่อเฮ็ดเมื่อตั้มเมื่อเว้าเมื่อคิดเป็นกรรมหรือว่าการงาน กรรมะการงานที่เฮ็ดที่ตั้มต่างๆทั้งที่เป็นส่วนกุศล ก็คือส่วนดีทั้งที่เป็นส่วนอกุศลก็คือส่วนตัวกรรมที่เฮ็ดที่ตั้มนั่นเมื่อเฮ็ดเมื่อตั้มไปแล้วมันก็ยังเก็บอยู่สั่งสมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นจึงได้มีการรับรองเอาไว้ว่าให้พิจารณาเป็นประจำพิจารณาเนืองๆว่าเฮามีกรรมการงานที่เฮ็ดที่ตั้มเป็นของของตนเป็นทายาทรับผลของกรรมจังซี่แม่นบ่ กรรมะสโกมหิกัมมะทายาโทนี่ล่ะญาติโยมกรรมที่เป็นของของตนนี่มันจะเก็บสั่งสมอยู่ที่จิตนี่ล่ะเนาะบ่แม่นว่าทำแล้วก็แล้วไปถ้าทำแล้วก็แล้วไปทุกผู้ทุกคนที่ประกอบกระทำกรรมก็บ่ต้องรับผิดชอบ บ่ต้องรับผลของกรรมที่จะที่ทำนั้น ทำแล้วมันก็แล้วไป อันนี้ก็มีคือกันเด้ผู้ที่เป็นผู้ที่มีความคิดในลักษณะจังซี่นี่ก็มีคือกัน แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนาของเฮาเนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสว่าผู้ที่มีความคิดจังซี่เนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิก็คือผู้ที่มีความเห็นผิด ที่เอิ่นว่าอจิริยทิฏฐิความเห็นว่าบ่เป็นอันทำก็คือบ่เป็นอันทำบาปบ่เป็นอันทำบุญอย่างเช่นสิปุยไปฆ่าผู้ใดสิไปลักของของผู้ใดก็บ่เป็นอันทำบาปสิทำด้านรักษาศีลก็บ่เป็นอันทำบุญจังซี่นะบ่มีการเหตุการณ์ทำที่เป็นบุญเป็นบาปก็คือว่าบ่มีกรรมที่เป็นของของตนอย่างที่ได้เว้าเฮ็ดแล้วก็แล้วไปบ่มีกรรมที่เป็นบุญเป็นบาปเก็บอยู่สั่งสมอยู่ติดตามอยู่ ส่วนทางพระพุทธศาสนาเนี่ย เพิ่นบอกเพิ่นแสดงไว้เน้นย้ำว่ากรรมนี่แหละญาติโยมกรรม กัมมุนาวัตติโลโกเจตนาหังภิกขเว กัมมังนี่แหละวัฏามิกัมมังนี่แหละญาติโยมเนาะกรรมที่เฮ็ดที่ทำมันเป็นของของตนเด้ทำบาปมันก็เป็นอันทำบาปแม่นบ่เนี่ยเอ้าในหลักของพระพุทธศาสนานี่เฮ็ดกรรมจังไดไว้ก็รับกรรมจังซั่น พระพุทธศาสนาสอนจังจังซี่กรรมที่เฮ็ดที่ทำเป็นของของตนทำบาปก็เป็นอันทำบาปทำบุญก็เป็นอันทำบุญและก็เมื่อเฮ็ดไปแล้วทำไปแล้วกรรมนั่นก็ยังเป็นของตนซึ่งตนก็ยังคงรับผลต่อไปบ่ว่าสิเป็นในปัจจุบันนี่บ้างบ่ว่าสิเป็นในภายภาคหน้าบ้างหรือว่าในการที่ถัดไปจากในภายภาคหน้าบ้างเองสิล่ะ เพราะฉะนั้นกรรมที่เฮ็ดที่ทำนั่นมันจึงเจ็บมันจึงสั่งสมอยู่จังซี่ และก็บ่แม่นแต่เท่านั้นเด้จิตนี่มันยังเจ็บยังสะสมกิเลสเป็นต้นว่าตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากโลภะความโลภอยากได้ราคะความติดใจยินดีโทสะความโกรธแค้นขัดเคืองโมหะความหลงที่มันบังเกิดขึ้นเนี่ยจิตเนี่ยมันก็ยังเก็บเอาไว้มันเป็นอาสวะดองจิตดองสันดานหมักหมมอยู่ในจิตสันดานเนี่ยนะญาติโยมมันเป็นอนุสัยที่นอนเนื่องนอนจมอยู่ในจิตในสันดานนี่ล่ะเพราะจังซี่นะในจิตนี่มันจึงมีอาสวะอนุสัยดองจิตดองสันดานดู มันนอนเนื่องคือนอนจมอยู่อย่างหลวงหลาย มีกรรมที่เฮ็ดที่ทำไว้แล้วตั้งที่เป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเก็บอยู่สะสมอยู่อย่างหลวงหลาย และจิตนี่แหละที่มันเป็นหม่องเก็บหม่องสะสมนอกจากนี้ยังเก็บยังสะสมเรื่องเล่าต่างๆที่ประสบพบปานในชีวิตหนึ่งๆแล้วก็เว้าระยะสั้นว่าในมือหนึ่งวันหนึ่งไว้ทุกอย่างเด็กเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าญาติโยมสมโพธิโสคอน เมื่อเพิ่นยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์เพิ่นได้พบเพนิวาสญาณ พยานที่ระลึกยังหูขันเป็นที่อยู่อาศัยในปางกรกะย้อนอาศัยทรงมีสติความระลึกได้พระชาติต่างๆที่ทรงระลึกได้นั่นนั่นมันก็มีเรื่องเล่าที่เก็บอยู่ในจิตนี่ละ แต่ว่าใดโดยปกตินั่นเก็บอยู่ในจิตส่วนลึกก็คือในส่วนที่มันเป็นหม่องตั้งของอาสวะของอนุสัยดังที่เว้าเพราะฉะนั้นสามัญชนสุผู้สุคนจึงระลึกไปบ่ได้สามัญชนทุกคนนั้นมีสติที่ระลึกได้ในเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปแล้วในระยะใกล้ ดังเช่นในมื้อนี้หรือว่ามื้อวานนี้เป็นต้นในระยะที่ใกล้หลายกันระลึกได้หลายแต่ว่าในระยะที่มันไกลออกไปกันระลึกได้น้อย คือดังครับเอายกตัวอย่าง ย่ำมื้อเช้าแม่นบ่เฮาระลึกย่ำมื้อเช้า ไปคิดได้ย่ำมื้อแลงบางเทื่อเฮาคิดย้อนดูนี่แหละคือดังกับมื้อวานนี้แม่นบ่ล่ะญาติโยมกันเลิกล่องนึกอยู่ก็อาจสิระลึกได้แม่นบ่ล่ะญาติโยมเอ่อโตที่มันอยู่ใกล้กันระลึกได้ใกล้กว่าโตที่มันอยู่ไกลกันระลึกได้ระลึกได้น้อยกว่าจังซี่นะเออตั้งแต่ตื่นนอนมาจังซี่เนี่ยลองเออเฮาระลึกเฮาเฮ็ดเฮาทำอีหยังบ้างเออเฮากินอีหยังเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาทำอีหยังเออ จังซี่นะญาติโยมเออมันก็ระลึกได้หลายแม่นบ่แต่ตอนตอนเนี่ยแต่ว่าแต่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยถ้าระลึกไปเมื่อวานเนี่ยมันก็สิระลึกได้น้อยเขา ระลึกย้อนหลังไปหลายๆขึ้นอีกก็สิระลึกได้น้อยยิ่งขึ้นหรือว่าระลึกบ่ได้เลยบางเทื่อเห็นบ่เขาเอิ่นว่ามันลืมมันลืมบางเทื่อมันก็หลงมันก็ลืมแม่นบ่ญาติโยมมันหลงมันลืมจังซี่นะก็มีคือกันได้มันหลงย้อนความหลงความลืมแต่มันดนมันนานจังซั่นนะ นี่ล่ะบางเทื่อก็ลืมเบิดคือกันเด้แต่ว่าอันที่จริงเนี่ยมันก็ยังเก็บอยู่ในจิตส่วนลึกของสุผู้สุคนมันก็บ่ได้หายไปไสแม่นบ่เป็นแต่เพียงว่าสติที่ระลึกได้เนี่ยมันมีพลังหน่อย ระลึกย้อนไปบ่ได้หลายกว่าหัน เออหรือว่าถ้าแม่นว่าเห็นบ่เวลาผู้ใดบำเพ็ญสมาธิได้สมาธิที่แน่วแน่ยิ่งขึ้นสติที่ระลึกได้มันก็มีพลังหลายขึ้นได้สามารถระลึกย้อนหลังไปได้หลายขึ้นและก็สติที่ระลึกนี่ก็บ่แม่นว่าไประลึกมองใดระลึกเจาะแท่งลงไปในจิตใจนี่ล่ะเจาะแท่งเครื่องห่มห่อเป็นต้นวันนิวรณ์ทั้งหลายลงไปเมื่อเป็นจังซี่ก็สิระลึกขึ้นได้ถึงสิ่งที่เก็บไว้สั่งสมไว้ในจิตนี่ล่ะในอดีตที่ล่วงไปแล้วและก็สิสามารถระลึกได้ไกลออกไป ไกลออกไปนี่ล่ะญาติโยม พระพุทธเจ้าเพิ่นได้สมาธิอย่างสูงในพระพุทธเจ้าของเฮาเป็นอัปปนาสมาธิก็คือสมาธิที่แนบแน่นที่แสดงว่าถึงสั้นเพราะฉะนั้นกำลังของพระสติของพระองค์จึงมีหลาย จึงระลึกย้อนหรือว่าเจาะแท่งลงไปในจิตนี่ล่ะก็พ่อก็เห็นสิ่งที่พระองค์เองทรงประสบพบผ่านมาในอดีตแม้ดนแม้นานหลายขึ้นจนบ่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นสติจึงเป็นธรรมะที่สำคัญหลายสามารถเฮ็ดให้ระลึกได้ตั้งในระยะใกล้และก็ในระยะไกลดีขึ้น และการที่สิอบรมสตินี้ก็ต้องอาศัยอบรมสมาธิคู่กันไปนำ และก็เมื่อมีสมาธิดีก็สิมีสติที่ระลึกได้ดีขึ้นสิมีความทรงจำถึงอดีตทั้งหลายหลายขึ้น ตลอดถึงมีความระลึกได้พร้อมทั้งสัมปชัญญะก็คือความหูโตในการเฮ็ดในการทำ เรื่องที่เกิดในปัจจุบันนี่ดีขึ้นเฮ็ดให้มีความผิดพลาดน้อยเขา เพราะฉะนั้นผู้ที่ต้องการสิมีสติจึงต้องมีความทรงจำดีก็สิต้องหัดระลึกทำสมาธิมีสมาธิดีก็สิมีสมาสติดีแม่นบ่ สมาธิดีสติมันก็ดีสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดมันก็เกิดปัญหาคือว่านั่นล่ะเนาะก็สิมีความทรงจำดีสิมีสัมปชัญญะคือความหูโตดีมันเป็นลำดับลำดับไปจังซี่นี่ล่ะญาติโยมเออจึงว่าฝึกไว้เนาะฝึกในเรื่องของความมีสตินี่ล่ะ สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดมันก็เกิดปัญหา สติบ่มาปัญญามันก็บ่เกิดแม่นบ่ล่ะญาติโยมจิตใจของเฮาเนี่ยบางเทื่อโอ้ยมันก็ต้องมีวัคซีนทั้งจิตทั้งใจอยู่ได้แม่นบ่ล่ะญาติโยม การที่คนเฮาหลงโลภหลงโกรธหลงผิดหลงทำผิดก็เพราะขาดวัคซีนทั้งจิตเนี่ยมันบ่ได้ฉีดเชื้อหรือว่าภูมิคุ้มกันไว้ นี่ล่ะถ้าสติมาปัญญาก็สิเกิดถ้าสติเตลิดก็สิเกิดปัญหามักเห็นผิดเป็นชอบเห็นตัวเป็นดีนี่ล่ะโดยธรรมชาติจิตมนุษย์มันบ่มีดีมีเลวถ้าสิว่าแล้วเพิ่นอุปมาเห็นบ่คือจังกับผ้าขาวบริสุทธิ์แต่ว่าถ้าผ้าขาวมันต้องเศร้าหมองก็เพราะธุลีละอองมันมาจับแม่นบ่ เออคนชั่วก็เพราะถือความชั่วคือกิเลสมันจับการที่สิเฮ็ดให้คนเป็นคนดีมันจึงต้องทำลายความชั่วคือกิเลสให้เบิดไปทางโลกมุ่งทำลายคนชั่วแต่ว่าทางธรรมมุ่งให้ทำลายความชั่วเอิ้นว่าทำลายความเป็นศัตรูความคิดเอ่อบ่แม่นมุ่งทำลายคนเป็นศัตรูคือโตตน ญาติโยมสุปุโสคนเอ่อปกติวิสัยเนาะคนทั่วไปมักสิประพฤติธรรมในทางที่บ่ถูกต้องอย่างเช่นพระพุทธเจ้าสอนให้มีหิริโอตตัปปะหูจักละอายชั่วกลัวบาปการมักสิตรงกันข้ามเวลาทำดีมักอายแต่ว่าเวลาทำความเสียหายเนี่ยมักกล้า เออสิไหว้พระสิสวดมนต์ประพฤติซื่อสัตย์สุจริตคือเสียสละบางเทื่อกราบไหว้พ่อแม่กะกลับเห็นว่าเป็นเรื่องเชยเป็นเรื่องน่าละอายแต่ว่าไป เสพสิ่งเสพติดดื่มเหล้าเข้าบาร์ทรยศคดโกงเอาเปรียบหมู่จังซี่นะกลับเห็นว่าเป็นเรื่องทันสมัยเออเป็นเรื่องได้เปรียบนายกย่องย่ำผิดพลาดกับปกปิดชอบให้อภัยตนเองจนกลายเป็นนิสัยเนี่ย เห็นบ่แต่สิว่าคำว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอยู่จังซั่นล่ะบ่เป็นหยังจังซั่นล่ะญาติโยมสุโภโสควันที่จริงแล้วโอ้ยมันสะสมเด้หั่นน่ะญาติโยมเนาะเออจึงว่าปกติคนเฮามักสิมืดบอดในความผิดพลาดบกพร่องของตนเอง แต่ว่ามักสิสว่างไสวในความผิดพลาดบกพร่องของผู้อื่น และก็นิยมที่สิเข้าข้างเจ้าของอยู่ตลอดเวลา ยังเพิ่นเว้าไว้นั่นล่ะ เพิ่นว่าโทษคนอื่นมองเห็นเช่นภูเขาโทษของเรามองเห็นเท่าเส้นขนลมคนอื่นเหม็นเบื่อเราเหลือทนลมของตนถึงจะเหม็นไม่เป็นไรเห็นบ่ล่ะญาติโยมจึงว่านี่ล่ะมันแม่ต้องฝึกอีหลีได้นอนญาติโยมอัลโลโปโตโสโมโหนี่เป็นลากี้ของใจอันใหญ่หลวงเป็นมูลหากลากินสิ้นทั้งปวงค่อยเหนียวนวง ว่าให้นุ่งยุงหัวใจนี่ล่ะญาติโยมสมบูรณ์โสกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นจึงสอนให้พวกเฮามีสติมีสัมปชัญญะให้ประพฤติปฏิบัติ ให้ดำรงตนปฏิบัติโตอย่าหลงแม่นบ่อย่าหลงโลภอย่าหลงหักอย่าหลงโกรธอย่าไปหลงอบายมุขเห็นบ่ล่ะญาติโยมเออหลงโลภมันก็ให้เฮ็ดให้เสียศักดิ์หลงหักก็เฮ็ดให้เสียโสดหลงความโกรธก็เฮ็ดให้เสียความสุขเออแต่ว่าหลงอบายมุขมันให้เฮ็ดให้เสียสมบัติทั้งหลายทั้งปวงได้หั่นน่ะอย่าไปหลงมันได้อบายมุขเนาะผู้ใดมัวเมาหลงไหลในอบายมุขมันก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในอบายภูมิอยู่ตลอดจังซี่ล่ะนี่ล่ะคือหลักธรรมคำสอนในตั้งพระพุทธศาสนาญาติโยมสุปุโสคันชีวิตของพวกเฮาเด้อแต่ละมือแต่ละมือเนี่ยพยายามประคับประคองดำเนินชีวิตให้มันเป็นไปในทางที่ถูกที่เหมาะที่ควร ประพฤติปฏิบัติให้มันดีนี่ล่ะสร้างแปลงให้มันดีชีวิตมันก็มีคุณค่าจังซั่นล่ะเนาะเพราะฉะนั้นแต่ละผู้แต่ละคนดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกที่เหมาะที่ควร ชีวิตเฮามันก็เป็นชีวิตที่งดงามเกิดมาเป็นคนก็ต้องสร้างตนให้มีดีจังซี่ล่ะเกิดมาทั้งที่ก็ต้องทำดีไว้กับโตกับตนจังซั่นล่ะเนาะญาติโยมสุผู้สุบรรยากาศของชีวิตมันก็ยังต้องก้าวต่อไปเดินต่อไปติดตามรับฟังรายการได้ตามสะดวกสบายญาติโยมบรรยากาศชีวิตบรรยากาศของบุญของกุศลคุณงามความดีที่เฮาเฮ็ดเฮาทำนี่ล่ะ เฮ็ดทำไปบุญกุศลคุณงามความดีทำความดีเพื่อดีเด้อญาติโยมอย่าไปทำความดีเพื่ออยากได้นั่นอย่าอยากได้นี่นะทำความดีเพื่อดีมันดีนะเฮาบ่หวังบ่หวังบ่ปรารถนาอีหยังมันก็บ่มีความผิดหวังเด้เพราะฉะนั้นนี่เฮาทำดีเพื่อความดีเนี่ยล่ะจงทำดีเพื่อดีแม่นบ่ล่ะญาติโยมให้เฮ็ดดีเพื่อดี สบายมีความสุขคือหยังนี่ญาติโยมเฮาทำดีเพื่อดีเนี่ยมันมีความสุขแต่ว่าถ้าทำดีเพื่ออยากได้นั่นอยากได้นี่จังซั่นนะโอ้ยมันเออมันมันเฮ็ดให้ทุกข์ตัวถ้าบ่ได้เอ่อตามที่เจ้าของเนี่ยมีความมุ่งมั่นปรารถนาจังซั่นนะสบายจิตสบายใจเนี่ยล่ะเพราะฉะนั้นเอ่อเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติรักษากตนกโตของเจ้าของให้มันดี มันงามญาติโยมเนาะชีวิตเนี่ยมันมีอย่างหลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกนั่นล่ะเนาะแต่ว่าเมื่อเฮาประพฤติดีปฏิบัติดีสร้างสรรค์สิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีแล้วเนี่ยบุญกุศลคุณงามความดีมันก็สิติดตามเนี่ยกระตนกระโตของเฮาเนี่ยล่ะบุญบ่มีก็เพราะบ่บ่เฮ็ดบ่ทำแม่นบ่ล่ะญาติโยมศีลธรรมบ่มีก็ย้อนว่าบ่เคยปฏิบัติบ่รักษาวาสนามันบ่มีก็ย้อนบ่เคยสร้างเคยแปลงแม่นบ่ล่ะญาติโยมสุผู้สุคน เพราะฉะนั้นชีวิตเฮาเนี่ยเฮ็ดเอาทำเอาประพฤติปฏิบัติเอาคือจังกับที่บอกนั่นล่ะเนาะเป็นกำลังใจเด้อให้ทุกผู้